สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 27 กันยายน ถึง 3 ตุลาคม 2568 สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันที่ 29 กันยายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา นางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติไทยและร้องเพลงชาติ เนื่องในโอกาสวันพระราชทานธงชาติไทย 28 กันยายน Thai National Flag Day ประจำปี 2568 เพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ และเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยณบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายพิริยาฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา 13:30 น.นางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดสุพรรณบุรี ให้เป็นไปตามนโยบายด้วยความเรียบร้อยและบรรลุผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมขุนแผนศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายพิริยาฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ 30 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดสุพรรณบุรีครั้งที่ 5/2568 เพื่อให้คำปรึกษาแนะนำแนวทางแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน ณ ห้องประชุมหลวงทรงพลศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ 2 ตุลาคม 2568 เวลา 9:30 น.นางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมการประชุมรับมอบนโยบายขับเคลื่อนภารกิจงานกระทรวงแรงงานให้แก่คณะผู้บริหารและบุคลากรกระทรวงแรงงาน เพื่อกำหนดเป้าหมายในการเร่งแก้ไขปัญหาแรงงานที่เร่งด่วนและสำคัญ พร้อมย้ำหลักการทำงานโปร่งใสตรวจสอบได้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานทุกกลุ่ม ผ่านระบบการประชุมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ณห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน เวลา 9:30 น.นางสาววันดีจันทวงศ์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหาร การจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร ปั้นจั่น และหม้อน้ำพุทธศักราช 2564 เพื่อให้ลูกจ้างมีความปลอดภัยในการทำงานมากขึ้น โดยมีผู้เข้ารับฟังการบรรยายให้ความรู้จำนวน 70 คน ณ บริษัทข้าวซีพีจำกัด อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน